วันนี้คุณยายจะไม่ใช้พริกแกงซื้อนะคะ คุณยายจะโขลกเอาเอง
เครื่องแกงโคราช
เครื่องแกงของคุณยายหอมๆนะคะ นี่
อ๋อ
ตอนนี้ก็หอมแล้วนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจังเลยนะคะ ตีนไก่เปื่อยๆแล้วนะคะ
วันนี้ครั้งแรกของผมที่ได้กินน้ำยาโคราชเลยนะครับคุณผู้ช่ม
นี
ใครอยู่แถวบ้านผมมาเลยนะครับ
อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ของเต็มโต๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ฝนก็ตกดีดีนะแม่เนาะ
ค่ะฝนตกดีมาก
โอ้ผมตากผ้าไม่แห้งเลยครับคุณผู้ชม ตากมาสองวัน
<laughs> ตั้ง ใช่ค่ะ ช่วงนี้ฝนจะตก
อืม
เยอะแล้วมันจะไม่แห้ง
อืม
ค่ะ
นี่ ของเต็มโต๊ะจริง
วันนี้เรามาหาของกินกันช่วงฝนตก
อืม
อร่อยอร่อยนะคะ
ตีนไก่เครื่องในด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ทำอะไรแม่
คุณยายเคยกินมาอร่อยมาก
อืม
น้ำยาไก่โคราชนะคะ สูตรของโคราชนะคะ อันเนี้ย เพราะคุณยาย
อ๋อขนมจีนน่ะเหรอ
ค่ะ น้ำยาไก่โคราชขนมจีนนะคะ
อ๋อเขาเรียกน้ำยาไก่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ น้ำยา น้ำยาโคราชก็ได้ หรือว่าจะเป็นน้ำยาไก่โคราชก็ได้
อ๋อ
อันนี้สูตรโคราชแท้ๆ เพราะคุณยายเคยกินมา คุณยายมีเพื่อนโคราชนะคะ
อือหือ โอ้โหมีอะไรมั่งครับ
อร่อย อันนี้ อันนี้เครื่อง
ผมก็ไม่เคยกินนะคุณผู้ชม
ค่ะ ลูกไม่เคยกินนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้สามต้น ใบมะกรูด หกเจ็ดใบนะคะ ฉีกๆแล้วก็จะมีข่าหนึ่งแง่ง พริกก็จะมีเยอะหน่อยนะคะ จะมีพริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วก็จะมีพริกสดอย่างนี้นะคะ พริกแดงจินดาสามเม็ด แล้วก็จะมีกระชาย
อืม
กระเทียม ตะไคร้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมทำมากทำน้อยนะคะ ท่านผู้ชมก็กะเอานะคะ
อืม
อันนี้ใบมะกรูดค่ะ สำหรับเอาไว้ตอนต้มน้ำยานะคะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ กะทิ อันนี้หัวกะทินะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร อันนี้จะเป็นหางกะทินะคะ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ หางกะทิ
ครับ
เลือดไก่หนึ่งก้อน ตีนไก่วันนี้เยอะหน่อยนะคะ หนึ่งกิโล
โอ้โห
วันนี้คุณยายก็จะมีเครื่องในไก่ด้วยนะคะ เครื่องในไก่ครึ่งกิโล ไก่บดครึ่งกิโลนะคะแต่วันนี้คุณยายจะไม่มีไก่สับ
อืม
เพราะว่าที่นี่มันหาไก่เหนียวยากนะคะ ถ้าเป็น แถวบ้านเราแถวชลบุรีอะไรพวกเนี้ย มันจะหาไก่เหนียวง่ายเราก็จะใส่ได้ เพราะว่า มันจะใส่ไก่เนื้อเหนียวเหนียวไปด้วยมันจะอร่อยนะคะ แต่วันนี้คุณยายก็จะใส่เครื่องในกับใส่ตีน
อ๋อ ไก่เหนียวไก่บ้านน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ นี่มันหายาก
โอ้โคราชนี่เขาใส่ไก่บ้านอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เขาจะสับเป็นชิ้นๆใจเลยจะอร่อย
อ๋อ
ทีนี้เราไม่มีเราก็เอาแค่นี้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ เอาความอร่อยที่เราปรุงดีกว่านะคะมาคุณยายจะตั้งเตาเปิดแก๊สก่อนเลยนะคะ
อืม โอ้น้ำยาโคราชครับคุณผู้ชมโอ้โห
ค่ะ น้ำยาไก่โคราชนะคะ
ขนมจีนขนมจีน
อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณอ่ะลิตรหนึ่งนะคะ คุณยายใส่ไปหมดเลย
อันนี้ขวดนี้ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมขอเจาะลึกตรงนี้หน่อยกระชายก็ประมาณสักกำหนึ่งนี่
เดี๋ยว ใช่ค่ะนี่นะคะเรา
กระเทียมก็ประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง
ค่ะช้อนโต๊ะแล้วก็หอมแดงเนี่ยคุณยายเป็นหอมใหญ่นะคะคุณยายเอาสามหัวหรือสี่หัวถ้าถ้าเล็กๆก็เอาหลายหัวหน่อยนะคะ
อืม
เนี่ยพริกแห้งก็ประมาณนี้เลยขิงก็ไอ้ข่าก็ประมาณแง่งหนึ่งนะคะ ตะไคร้สามต้น
เนี่ยพริกก็ประมาณสักสิบเม็ด
ค่ะเนี่ย
พริกเม็ดเล็กอะนะ
นิดนึง ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากท่านผู้ชมก็เติมลงไปนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปต้มเครื่องกันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาไป
อืม
ปั่นก็ได้โขลกก็ได้นะคะอืม
นี่
วันนี้วันนี้คุณยายจะไม่ใช้พริกแกงซื้อนะคะคุณยายจะโขลกเอาเอง นี่ค่ะ เกลือเกลือใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ อืม เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนให้เดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำคุณ
โอ้ เริ่มเดือดมาแล้วครับ
ค่ะน้ำคุณยายเริ่มเดือดแล้วคุณยายจะใส่ใส่ตีนไก่นะคะวันคุณยายลืมบอกนะคะเครื่องในไก่อันนี้คุณยายลวกไปแล้วนะคะกันเหม็นคาวตีนไก่คุณยายก็ลวกแล้วเลือดไก่ยายก็ลวกแล้วนะคะ กันเหม็น
อืม
นะคะ
มันจะไม่เหม็นคาว
ค่ะ ยายก็จะใส่ตีนไก่ลงไปเคี่ยวเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไว้อย่างนี้ก่อน
สักพักครับ
ค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ
โอ้โห ผ่านไปห้านาทีครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เครื่องของคุณยายหอมๆแล้วนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวคุณยายจะช้อนเอาเครื่องออกมานะคะอืม
เอาแต่ตีนไก่นี่เรา
ก็จะตุ๋นไว้อย่างนี้เลยค่ะ
ตุ๋นไว้งี้เลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้บอกก่อนนะครับว่าตีนไก่นี่เราลวกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้เขาหายคาวอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอา ตีนไก่ออกก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณยายจะเอาเครื่องไปปั่น วันนี้คุณยายจะไม่โขลกนะคะวันนี้คุณยายจะใช้ปั่นเอา
อืม เอาตีนไก่ออกให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ คุณยายปิดแก๊สก่อนนะคะ
ที่เอาไปต้มด้วยนี่จะได้หอมๆด้วยนะครับ
ค่ะหอมๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นต่อนะคะเขาจะ เวลาเราตุ๋นแล้วมันจะได้นิ่มนะคะตีนไก่
เครื่องแกงแนวแนวโคราชครับ
ค่ะ
เครื่องแกงโคราช
เขาจะเขาก็จะคล้ายๆกับ น้ำยาบ้านเรานี่แหละค่ะแต่เขาของเขาไม่ใช้ปลาของเขาใช้ไก่นะคะแต่มันจะอร่อยคนละแบบนะคะท่านผู้ชม
อืม ต้องลองชิมครับวันนี้ได้กินแน่นอน
ลูกยังไม่เคยทำให้ลูกกินนะคะ เครื่องแกงยายหอมๆเลยนะคะ
ใส่ถ้วยไว้เลยครับ เดี๋ยวเราไปปั่นกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาทั้งหมดเลยนะเอาน้ำด้วยไหมแม่
เอาค่ะ
น้ำก็เอา
ใช่เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องปั่น นี่ค่ะ คุณยายได้มาแล้วนะคะ คุณยายจะใส่น้ำเข้าลงไปด้วยเดี๋ยวยายจะไปปั่น น้ำหอมหอม
อืมแต่กลิ่นกลิ่นกลิ่นมาจริงๆครับ
หอมจริงๆ ใช่ค่ะ
ของทุกอย่างรวมกันนะครับ น้ำยา น้ำยาแบบแนวกะทิอย่างเงี้ยขาดไม่ได้กระชายนี่แหละ
ค่ะ น้ำยาน้ำยาขาดกระชายไม่ได้นะคะมาค่ะคุณยายจะใส่ ตีนไก่ไว้เลย
ตุนต่อ
ค่ะคุณยายก็จะค่อยๆตุ๋นไปนะคะเอาหางกะทิใส่ไปได้ ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ เราก็ค่อยๆเปิด แก๊สตุ๋นไปก่อนนะคะไฟอ่อนๆนี่ค่ะ
นี่ครับ
มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะปิดฝาไว้ก่อน ฝาไม่ต้องปิดให้มันสนิทอย่างนี้นะคะถ้าปิดสนิทเวลามันเดือดฟองมันจะขึ้นมาเรา เราก็อ้าไว้นิดๆประมาณนี้นะคะเพื่อไม่ให้กันที่เราปิดไว้กันไม่ให้อะไรมันลงไปนะคะ
อืม
มาค่ะ
เครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่นโบราณโบราณนะคะอันนี้ <laughs> ใช้ทนทานมาก
<laughs>
ค่ะ
อยู่อยู่กับแม่มาสิบกว่าปีแล้วครับ
ค่ะ
เอาให้แหลกเลยใช่ไหมแม่ หรือประมาณนี้ก็ได้แล้ว
ประมาณนี้ได้แล้วค่ะนี่นะคะ
อ๋อปั่นแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่เครื่องแกงของคุณยายหอมๆนะคะ
อืม
ไปค่ะคุณยายยก อันนี้เอามาไว้นี่ก่อน
โอ้โห วันนี้ใช้สองเตาคุ้มเลยครับ
ค่ะ <laughs> มาค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะเคี่ยวหัวกะทินะคะ
<laughs> อ๋อต้องทำทำแยกอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทใส่นู้นนะคะ เดี๋ยวเรารอให้หัวกะทิเดือดก่อน
เดือดมาแล้วครับ โอ้โหหอม
หอมกะทิใช่ไหมคะ
<laughs> หอมกะทิ
มาค่ะ เสียคุณยายจะใส่พริกแกงลงไปผัด นี่
อ๋อ มาผัดอย่างนี้เลย
ค่ะ
อืม อื้อหือกลิ่นก็มาเลยนะครับ แม่ล้างหม้ออีกที
<laughs> ห่างกะทิ
โถนี่โถใหญ่เนาะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะให้มันแตกมันนิดนึง จะได้สวยๆนะคะ <laughs> ถ้าเราทำแบบนี้ให้มันแตกมันได้นะคะแต่ถ้าเราไปต้มไปอะไรเงี้ยมันแตกมันจะไม่น่ากินแต่อย่างเงี้ยเราผัดอย่างเงี้ยเราให้แตกมันหน่อยนะคะ
อืม
อืมแล้วก็จะหอม ตอนนี้ก็หอมแล้วนะคะ
โอ้กลิ่นสุดยอดครับ
ค่ะ
กระชายตะไคร้
หอมมากค่ะอยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจังเลยนะคะมาค่ะ
โอ้โห มันหอมจริงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณยายจะใส่ เนื้อไก่สับไปเลยนะคะอืม
อืม สูตรเครื่องแกงก็มีของเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ความหอมนี่คุ้มค่ามากเลยครับคุณผู้ชม
อือหือหอมหอมมากค่ะ
แต่น้ำยาโคราชนี่เขาจะไก่หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ไก่ใช้ไก่ทั้งหมด
อืม ทั้งเครื่องนงเครื่องในอะไรก็มีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีหมดทุกอย่าง
หรือคนโคราชถ้าผ่านมาเห็นนะครับ
ค่ะ
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า สูตรประมาณนี้ไหม หรือเพิ่มอะไรไหม บอกกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ แต่ที่คุณยายเคยกินนะคะคุณยายก็จะใส่ใส่ไก่นี่แหละค่ะใส่ไก่ทุกอย่างบาง
อืม
บางครั้งก็จะได้กินไก่สับลงไปด้วยแต่ต้องเป็นไก่เหนียวนะคะถ้าเป็นไก่เนื้อไม่อร่อยค่ะ
อืมอืม
บางเจ้าก็ใส่มะเขืออ่อน
โอ้โห
<coughs> แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ
อืมถ้ายังมีหลายร้านอยู่เนาะที่นู่นเนาะ
ค่ะใช่ใช่แต่ที่
เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสถ้าได้ไปนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปนะ
<laughs>
เดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวผมพาไปไปลอง
ลองนะคะ อืมไก่ของคุณยายก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะมาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่เครื่องในลงไปด้วย น้ำมันไม่เป็นไรนะคะเพราะคุณยายลวกมาล้างมาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะอืม
อืม หอมจริงแม่หอม
หอมไหม
หอมหอม
<laughs>
โปะข้าวกินก่อนเลยได้ไหม
มาค่ะ ตีนไก่ยายก็เดือดแล้วนะคะ
โอ้โห เดือดแล้วครับเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณยายปิดแก๊สอันนี้แล้วนะเออเดี๋ยวคุณยายเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า
อ่าสลับข้างกัน
อะค่ะคุณยายถนัดหนูช่วยแม่หยิบข้างหนึ่งได้ไหม ฮึบ
จับลากลงครับ
<laughs>
ช่วยกันหน่อย
คุณยายก็ตักอันนี้ใส่เลยนะคะ
โอ้โหใส่กันแบบสดๆดิบๆครับ
นี่ค่ะ นี่เลยค่ะนี่
อืมกลิ่นหอม
ค่ะเดี๋ยวคุณยายใส่ หางกะทิที่เหลือนะคะอืม ใบมะกรูดใส่ลงไปได้เลยนะคะเพิ่มความหอมตอนเราเคี่ยว
อืม
เดี๋ยวเราเคี่ยวให้สุกก่อนนะคะแล้วเราค่อย ใส่เลือดนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปเลย ยายใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพราะว่าคุณยายจะตัดเค็มนิดนึงนะคะ น้ำปลาเราใส่ไปก่อนนะคะสักสองช้อน <coughs> ถ้ามันไม่เค็มแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มใหม่นะคะถ้าเค็มเกินไปมันจะไม่อร่อยเพราะว่าเราใส่เกลือไปมั่งแล้ว
อืม
เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวหัวกะทิเราค่อยใส่ทีหลังอีก ที่เหลือนะคะ
อืม
นี่ค่ะอันนี้เราเคี่ยวไปก่อนนะคะท่านผู้ชม
หัวกะทิเหลือนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนท้ายหัวกะทิ นะคะเดี๋ยวคุณยายปิดฝาไปเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ
สักพักครับ
ค่ะ
แง้มไว้เหมือนเดิม
ค่ะ
เนี่ยนิดหน่อย
ค่ะ กันที่ฟองฟองถ้าเราปิดอย่างนี้เลย มันไม่มีอากาศออกมาฟองมันจะขึ้นมามันจะล้น
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีผ่านไปครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆแล้วนะคะ มาค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายจะใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะอืม ใส่ไปหมดเลย
โอ้โหข้นเลยครับทีนี้สีสัน
ค่ะ แล้วก็เลือดนะคะ
เลือดไก่
อืม
ของทุกอย่างเป็นไก่
ค่ะ อันนี้คุณยายใส่เลือดไปก้อนหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ท่านผู้ชมชอบเยอะๆก็ใส่สักสองก้อน <laughs> เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ
แต่กะทิอันนี้นี่คือเราจะไม่แตกมันใช่ไหมแม่
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราเดือดแป๊บเดี๋ยวให้เลือดสุกหน่อยนึง
อันที่ตอนท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราใส่ กลิ่นกลิ่นดีจริงๆครับนี่ถ้าเป็นแบบแกงเผ็ดอ่ะเขาจะใส่ ดูสีสันมันคล้ายๆแกงเผ็ดนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วใส่อะไรใบโหระพาเนาะ
ใช่
โอ้โห แต่กลิ่นน้ำยาจะหอมมากเลยครับ
แต่ แต่ยายว่าถ้าเกิดใส่มะเขืออ่อนมันก็จะน่ากินอีกอย่างนึงนะคะแต่มันจะคล้ายๆแกงเขียวหวานแต่อันนี้มันเป็นแกงใช่
อ๋อ อืมอืมอืม เออเนาะคล้าย
คล้าย
ใช่แม่
แล้วแต่คนชอบ ยาย มีเพื่อนนั่นแหละค่ะ บางทีเขาก็ทำเขาก็ใส่มะเขือพวงมะเขืออ่อนแล้วแต่เขาจะใส่
อืม
แต่มันก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะอร่อยกันคนละแบบละแบบเดี๋ยวคุณยายขอชิมหน่อยนะคะถ้ามันไม่เค็มคุณยายจะได้เติมน้ำปลาลงไปนะคะ อืม
เป็นไง
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะคุณยายใส่ไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะกินกับขนมจีนก็จะพอดีนะคะอืม สามช้อนโต๊ะพอดีนะคะที่คุณยายเอามานะคะอืมแค่นี้พอเลย
เรียบร้อยครับ
ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะคุณยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห ข้นๆเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อืม
ดูผักที่แม่เตรียมมาครับมีกระถินด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ นี่กระถินวันนี้กระถินสดๆเลยนะคะ
อืมริมรั้วครับริมรั้ว
ค่ะอ่ะกระถินริมรั้วนะคะ อืมมาค่ะ
กงผักกาด ไม่ใช่ผักกาดสิ กะหล่ำ
ค่ะ มีกะหล่ำมีถั่วงอกอันนี้ผักกาดดองนะคะแล้วก็จะมีผักบุ้งลวกถั่วฝักยาวลวกมีกระถินนะคะแล้วก็จะมีพริกทอดด้วยนะคะ
อืม โอ้ของเข้ากันทั้งนั้นครับ
ค่ะ มาค่ะ
ก็อยากชวนมากินด้วยกันครับ กลิ่นหอมนะครับ
หอมๆเลยนะคะ
วันนี้ครั้งแรกของผมที่ได้กินน้ำยาโคราชเลยนะครับคุณผู้ช่ม
นี เอาตีนสักหนึ่งตีนนะคะ
อืม อยากรู้รสชาติเหมือนกันครับว่าจะออกไปตรงไหน
อร่อยค่ะอร่อย
น่าจะคล้ายที่เราเคยกินนะแต่
ของเรามันจะเป็นปลา
อืมเป็นปลา อันนี้เป็นไก่เลยนะครับ
นี่ค่ะ
อืม น่ากินมากครับ
คุณยายจะเอาประมาณนี้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเราเอาพริกอืม ผักเราก็จะเอาผักอะไรก็ได้ค่ะนี่อย่างละหน่อยนะคะ แต่บางท่านเขาชอบผักเยอะนะคะ กินคนที่ยายคนหนึ่งแหละค่ะเวลากินขนมจีนนะคะคุณยายจะใช้มือขยำเลยค่ะ กินผักเยอะๆ
อืม
<laughs> นี่ค่ะ
อร่อยนะครับ แม่นี่ถ้าเป็นขนมจีนบางทีคลุกน้ำปลานี่มือขยำเลยครับ
ค่ะขยำเลยค่ะถึงจะอร่อยนะคะท่านผู้ชม
โอ้โห
อืม นี่ค่ะ ใครอยาก ใครอยากได้ผักอะไรก็ตักเอาเลยนะคะอืม กระถินนะชอบยายชอบที่มันเป็นเม็ดๆนะคะนี่ นี่นี่
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะนี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยเลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ขนมจีนน้ำยาอะไรนะน้ำยาไก่โคราช
ค่ะ
น้ำยาโคราชสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
อืม มาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
นี่
น้ำลายไหล
อันนี้ผมตักมาด้วยนะครับ <laughs> เอามาซดเอามาซด
<laughs> ลูก ลูกตักน้ำเผื่อมาด้วยนะคะ
กลิ่นหอมครับ วันนี้แม่กุ้งเขารอกินอยู่นะครับ
โอ้ ค่ะอืม
ถ้าเป็นน้ำยาอย่างเงี้ยชอบมาก เลือดไก่เลยครับ กินร้อนๆเลยคุณผู้ชมหอมมาก
อืม อร่อยมากค่ะแต่เผ็ด รสชาติพอดีมากเลยนะคะอร่อย อืมเรา กินกับขนมจีนก็จะไม่จืดนะคะเพราะว่าคุณยายทำน้ำให้รสเข้มข้นนิดนึงเรามากินกับผักกินกับขนมจีน
อืม
รสชาติพอดีค่ะพอดีมากเลย
โอ้ใครอยู่แถวบ้านผมมาเลยนะครับ
อร่อย หอมๆนะคะอ่า
<laughs> มาผมขอชิมบ้าง
มา
หวานจวก <laughs>
นะคะ
ขอเลยครับมา
อร่อยมาก
ยิ่งเป็นขนมจีนอย่างนี้นะครับชอบ
ใครชอบผักแบบไหนก็เอาได้เลยนะคะอืม อร่อยอร่อยเลยอะ
อืม แต่น้ำยานี่หอมจริงนะแม่
หอมไหม
ไม่รู้แม่ไปได้สูตรมาจากไหนนะครับ
โอ้ยายคุณยายเคย
ถ้ายาสมัยแม่แม่ทำงานนั่นแหละ
ค่ะคุณคุณยายอยู่ อยู่ชลบุรีคุณยายทำกินบ่อยค่ะแต่ยังไม่เคยทำให้ลูกกิน
อืม อืม
ถ้าอยู่ถ้าอยู่โรงงานนะคะจะมีเพื่อนหลากหลายนะคะเราก็จะได้กินของหลากหลายนะคะแต่ละแต่ละจังหวัด
อืม ออกหอมนะครับเข้มข้นกะทิแล้วก็ หอมกระชาย
ใช่
มีความเผ็ด
อืม อร่อยค่ะ
อืม ตั้งแต่น้ำน้ำนี่ก็คล้ายที่เราทำน้ำยาปลาเนาะแต่
ใช่แต่อันนี้ของเรามันจะเป็นไก่หมดเลย
อืมเป็นไก่หมดเลย อร่อยนะครับคุณผู้ชม ก็สูตรเครื่องแกงมันจะคล้ายๆกัน
ใช่ ถ้าใครอยากกินเผ็ดมากก็นี่เลยค่ะ
ตัดพริก
กัดพริกเลยค่ะอร่อย อืมรสชาติอร่อยมาก
สุดยอดครับคุณผู้ชม นี่ผมเพิ่มน้ำอีก
ยายเอา ลูกกลัวไม่พอ
อืมนี่แม่เพิ่มน้ำได้เลย
ยายยายจะชิมน้ำเปล่าๆอ่ะ
อร่อยมากครับ
อืม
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 ขนมจีนยำเช้า
อร่อยมาก
แม่กุ้งมาแล้วครับน้ำลายสอรอหลายวันนะใช่ไหม
<laughs>
ขนมจีนนี่ชอบชอบอร่อยไหม
อืม สุดยอด
อร่อยอร่อยมากเลย อยากให้ท่านผู้ชมลองมาชิมกับคุณยายนะคะ
อืมเอาเลยเหรอ
ชิมชิม <laughs> อยากชิม
อ่า
อยากชิมนะคะ
<laughs> เป็นไง
อร่อยหอมกะทิมาก
อร่อยมากเห็นไหม
อันนี้เขาเรียกน้ำยาโคราช
อืม
อืม
น้ำยาไก่โคราช ถ้ามีไก่เหนียวยิ่งอร่อยใหญ่เลย
อืม
ทีนี้เราไม่มี
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำแบบ มันเครื่องแกงอ่ะไม่ไม่มีอะไรมากหรอก
มันมันมันก็ไม่ยากนะคะ
อืม
ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นเราก็โขกเอาแต่โขกเอามันจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะกระเด็นเราก็ต้ม
อืม
ต้มต้มเครื่องแกงเราให้นิ่มอ่ะพริกเอยตะไคร้ข่าตะไคร้อะไรให้นิ่มหน่อยให้มันสุกหน่อยแล้วเราก็เอามาค่อยเอามาโขกนะคะ
แต่รับรองเลยครับคุณผู้ชมว่าเช้าเนี้ย
อร่อย
ตีนไก่ไม่มีเหลือ
ค่ะ
เดี๋ยวแท้กันใหม่
<laughs> อร่อยมากค่ะ
นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่นะขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ยายกับลูกนะคะวันนี้ น้ำยา
อย่าเลยนะโคราชอ่ะ
เออ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้น้ำยาไก่โคราชของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้เลยครับผม
ค่ะ